นี่เขมือบไส้เดือนมังกร แม่ตัวนี้กันดีไหมจัดไปครับผมเฮ้ยงาบงับเจ้าสายลุงหัวขาดอุ้ยตัวนี้โคตรใหญ่ เจ้างูมังกรจอมเขมือบอุ้ยเลเวล600 เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงครับกับเกม Worms Clash เจ้าหนอนงูไส้เดือนจอมเขมือบ นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าหนอนไส้เดือนตัวหนึ่ง เริ่มจากตัวเล็กๆ โดยที่เรานั้นจะต้องทำการเขมือบเจ้าหนอนตัวอื่น เพื่อให้ตัวของเรานั้นใหญ่โตและยืดยาว ก็คล้ายๆกับเกม Snake Clash นั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหนอนของเรานั้นจะเขมือบได้สุดโหดขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลย ไปเลยเพื่อน เริ่มมาก็โอ้ย เขมือบเขมือบ แม่ก็จะมีเม็ดกลมๆให้เราทำการเขมือบอุ้ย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 ว้ายอะไรวะเนี่ยตายเร็วเหลือเกิน โอ้โห จะปลดล็อกเจ้าหนอนตัวใหม่ ดูเหมือนว่าจะมีการอัปเกรดสิ่งต่างๆนะ เลเวลแม่เหล็กแล้วก็ speed นี่ก็คือเจ้าหนอนไส้เดือนของเรา ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นแบบ simple แม่ตัวธรรมดาธรรมดานะ นี่ก็คือหนอนระดับพรีเมียม ซึ่งก็จะมีลวดลายที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็จะมีระดับ epic ซึ่งก็อุ้ยเริ่มเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ มีเจ้ามังกรด้วยสุดยอด ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวคราวนี้เราจะต้องแม่ต่อสู้กับเจ้าบอส รู้สึกว่าเจ้าบอสนี่จะเลเวล 150 จะสามารถสู้ไหวหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวต้องมาดูกัน อุ้ยเจ้ามังกรตัวจิ๋วเขมือบงับงับ เฮ้ยหมีแพนด้าโอ้ยตัวเป็นขน งาบเรียบร้อย เจ้าหนอนขนเฮ้ยตัวบุ้ง งับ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  เลเวล40กว่าครับผมอุ๊ย อย่ามาแย่งโอ้ยเหยื่อฉัน มาละเพื่อนฟื้นคืนชีพงาบงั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 บนี่อุ้ย ตัวนี้มันใหญ่เฮ้ยแล้วมันเบียด ทำเอาแบบว่าแทบไปไม่เป็น โอ้โหพลังแม่เหล็กดูดนี่แทบไม่ช่วย เดี๋ยวเราจะต้องไปอัปเกรดพลังแม่เหล็ก งาบงับงับงับเอ้ยตอนนี้ เราสามารถชนะบอสได้แล้ว ดีเราก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง25 วินาที สบายสบายชิวๆรักษาชีวิตไว้อย่าเพิ่งตายนะ นี่เก็บโล่ เก็บโล่อีก รักษาชีวิตให้ดีที่สุดอย่างที่บอกงับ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 วิเจอตัวใหญ่ก็เขมือบอุ้ยตัดหางมัน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเวลากำลังจะหมด ยอดเยี่ยมมาเจ้าหนอนเลเวล300ขมืองับกัดหัวขาดงับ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 อุ้ยได้1,400ครับผมแล้วก็สามารถทำการคูณเพชรกันได้ครับผมได้โคตรเยอะดูสิ มีแบบว่าโหมด Quick Play แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอทำการปลดล็อกเจ้าหนอนตัวอื่นอุ้ยอันนี้ 40,000 เลยล่ะเอาเจ้าลวดลายตัวนี้ละกันนะดูโฆษณาก็ปลดล็อกได้ Quick Play ดูสิโอ้โหมีหลายโหมด Infinity เล่นได้ยาวนานเท่าที่จะเล่นได้ Battle Royale เอาชนะแล้วก็เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายลอง Quick Match ก่อนละกันนี่มันอะไรเอ่ยเฮ้ยเจ้าหนอนแบบว่า มุมมองด้านบนอุ้ยเล่นแล้วก็จะได้อะไรเอ่ยหมดนี้งาบกินพวกโอ้ย ผลไม้ต่างๆนี่ไม่ใช่สิแม่น่าจะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ยมากระแทกเราเฉยพลังแม่เหล็กดูดโอ้ เริ่มดูดตัวใหญ่ฟึบฟรึบเจ้าหนอนของเรากัดหางอุ้ยหัวเบลเลอร์แล้วก็เพิ่ม speed นี่เหมาะแก่การไล่ล่าเหยื่อผม งับงับอุ้ย หัวขาดไปซะ ตอนนี้เจ้าหนอนของเราตัวโคตรใหญ่ อุ้ยเลเวล185ตัวใหญ่เกือบเต็มจอแล้วเพื่อน โค้งสุดท้ายต้องเขมือบให้ได้มากที่สุด งับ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  เหลือเวลาอีกอุ้ยหมดเวลาครับผมสามารถมาเก็บเพชรในโหมดนี้ได้ตอนนี้ก็ up level แม่เหล็ก speed ลุยคราวนี้บอสต้องการเลเวล200ครับผม โอ้ยเอาเจอหนอนหุ่นยนต์มีตั๋วอะไรกันด้วยนะเนี่ย ดูจนครบได้ 25,000 มาแล้วจ้าคราวนี้รักษาชีวิตให้ดีกว่าเดิมอุ้ยเฮ้ยมีให้ดูโฆษณาด้านขวานี่เพื่อเพิ่มพลังต่างๆกันด้วยนะ speed แม่เหล็กอะไรต่างๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่จำเป็นโอ้โห เจ้าหนอน speed กัดหางขาดงับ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 มาแล้วเพื่อนอุ้ยโอ้โห โดนกัดตาย แม่มันล่าโหดจริงๆนี่เพิ่มขนาดตัวให้มันใหญ่ แม่เหล็กดูดปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บแม่เหล็กดูดอีกทีนึง อุ้ยอุ้ยโอ้โห เป็นราชาแล้วเพื่อน พอเป็นราชาปุ๊บก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าตัวไหน นี่เขมือบไส้เดือนมังกร โอ้โหโอ้โหไส้เดือนงูมังกร นี่เพิ่ม speed อุ้ยเก็บพลังต่างๆอุ้ย เจ้านี่มันแม่ทำเรากระเด็นโดนล้อมไปซะ งับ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  แม่เหล็กดูดกันอีก ฉันอยากจะได้ speed เหลือเกินตอนนี้ดิเราน่าจะผ่านเจ้าบอสสบายๆพลังเต็มเปี่ยม พวกนี้มันชอบเก็บโล่ทำให้เรานี่โอ้โห มึนไปหมดเวลากระแทกหน้ามัน อุ้ยหมดเวลา สามารถต่อเวลาได้ด้วยนะดีจริงๆเจ้าหนอนตัวใหญ่เขมือบเจ้าหนอนเขียวงับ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 เคี้ยวทีละคำอุ้ยกำลังจะปลดล็อกเจ้าขาวดำอุ้ยด่านนี้ขาวไปหมดเราทำการดูตั๋วเพื่อเอาเพชรแล้วก็ไปปลดล็อกตัวใหม่ๆกันเถอะเอาละตอนนี้นี่มี 60,000 เดี๋ยวเราก็มาลองใช้เจ้ามังกรแม่ตัวนี้กันดีไหมจัดไปครับผม มาแล้วเพื่อนเจ้าไส้เดือนหนอนมังกร มาอุ้ยโอ้โหตายปุ๊บปลดล็อกตัวใหม่ <laughs> มาแล้วเพื่อนคราวนี้ต้องการ250แต้มเจ้ามังกรของเรา อุ้ยลำตัวแปลกๆนะเนี่ย <laughs> อุ้ยกระเด็น โดนกัดตัวขาดไอ้ โอ้โหไล่กินโคตรดุ โหดเหลือเกินเจ้านี่งับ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 อย่าให้เสียชื่อเจ้ามังกร รีบโตเร็วเข้า เฮ้ยเขมือบเม็ดเม็ดไม่สนใจ ตัวไหน อยู่แบบว่ายังไม่ต้องไปต่อสู้ก่อน นี่เติบโต100กว่า สวัสดี วิเริ่มจะเป็นราชา โอ้โหมีตัวที่ใหญ่กว่างับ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  ได้เวลาเขมือบเจ้าหนอนตัวอื่นเพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นราชา เอาละงาบงับเจ้าสายลุง ตัวขาดอุ้ยตัวนี้โคตรใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวจะกินให้หมดตัว แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อย โดนไปซะเถอะ ตอนนี้แต้มอย่างเยอะ ผ่านชิวๆงาบงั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 บแม่เล็ก อุ้ยเริ่มรู้สึกว่าแผนที่เล็กลงกว่าเดิม เพราะว่าตัวฉันใหญ่ยังไงล่ะเพื่อน โอ้โห เวลากำลังจะหมดลง หมดเวลาสนุกแล้วเจ้างูมังกรจอมเขมือบโอ้ยเลเวล600 เขมือบสบายเลยเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมเจ้าแม่หนอนจอมเขมือบของเราเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เล่นได้เพลินเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นเจ้าหนอนไส้เดือนตัวแปลกๆกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะไว้จะมาเล่นต่อให้ดูกันสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ